สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม NNC Channel คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่องเทวดาท่าจะบ๊องเป็นหนังปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับเป็นหนังที่เก่ามากและผมถือว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังตลกในตำนานอีกเรื่องหนึ่งเลยนะเนื้อเรื่องก็จะเล่าถึงชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งนะครับที่อยู่แถบแอฟริกาใต้เป็นชนเผ่าที่ไม่ค่อยมีอะไรจะกินนะเสื้อผ้านี่ก็มีให้นุ่งแค่ไม่กี่ตัวนะครับถือว่าไม่ใช่เสื้อผ้าก็เป็นได้แล้วเวลาจะหาน้ำกินเนี่ยต้องไปขุดเอาอะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ใต้ดินลักษณะคล้ายๆกับหัวมันมันจะมีน้ำอยู่ข้างในนะครับซึ่งการจะกินน้ำแต่ละทีเนี่ยก็ต้องมาหาขุดไอ้ตัวนี้นะแล้วน้ำกินเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะครับแม้แต่หยดเดียวเนี่ยก็ต้องกินให้หมดนะห้ามหกเด็ดขาดซึ่งในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีหัวหน้าเผ่านะครับที่คอยออกไปล่าสัตว์ออกไปหาน้ำคนคนนี้เขามีชื่อว่านิเชาแล้วในหมู่บ้านของนิเชานะครับมันก็จะเป็นกลุ่มคนเล็กๆนะซึ่งมีผู้ชายน้อยกว่าผู้หญิงเป็นอย่างมากแล้วใครก็ไม่รู้นะครับตั้งกฎให้ผู้ชายเนี่ยมีเมียได้ถึง เจ็ดถึงแปด คนเลยนะซึ่งมันก็แตกต่างจากในเมืองนะครับคือในเมืองเนี่ยมันวุ่นวายมากมันก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับที่มีเครื่องบินเนี่ยบินผ่านหมู่บ้านของนิเชานะครับแล้วนิเชาเนี่ยจะเรียกเครื่องบินนั้นว่านกยักษ์นะไอคนขับเครื่องบินเนี่ยมันก็ดื่มโค้กอร่อยของมันอยู่นะพอมันดื่มเสร็จมันก็โยนลงมาข้างล่างนะครับโยนทิ้งลงมาเลยนะพอขวดโค้กมันตกลงมานะครับนิเชามันเห็นนะมันก็เอากลับมาที่หมู่บ้านนะครับให้หมู่บ้านมันดูว่านี่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่แล้วคนในหมู่บ้านนะครับก็คิดว่าเป็นของที่เทวดาเนี่ยส่งมาให้แน่ๆแล้วพวกเขาก็เลยเอาของพวกนี้ครับไปใช้ทำนั่นทำนี่นะใช้ไปใช้มามันก็ใช้ดีสิครับแล้วคนในหมู่บ้านมันเนี่ยก็แย่งกันนะนะนิเชานะครับก็เลยตัดสินใจเอาขวดโค้กเนี่ยเอาไปคืนนะโดยการโยนขึ้นไปบนฟ้านะครับแต่ขวดโค้กมันก็ไม่ไปไหนนะมันก็ตกลงมาที่พื้นเหมือนเดิมโยนกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ตกอยู่ดีครับนิเชามันก็เลยไม่มีทางเลือกอะไรนะมันเนี่ยก็เลยเอาขวดเนี่ยไปฝังดินไว้พอตกกลางคืนนะครับหมูป่าเนี่ยก็ไปขุดหลุมนั้นอีกแล้วก็มีเด็กกระโปกกลุ่มนึงนะเดินไปเห็นขวดแล้วก็เอาขวดมาอีกแล้วก็แย่งกันอีกนิเชาเขาก็ได้มาประชุมกับคนในหมู่บ้านนะครับเขาเนี่ยขออาสาจะเอาขวดโค้กเนี่ยไปทิ้งให้ไกลสุดขอบโลกจะได้ไม่ต้องมีคนในหมู่บ้านเนี่ยมาทะเลาะเพื่อแย่งขวดโค้กอีกสุดท้ายนะครับนิเชาก็ได้เอาขวดโค้กออกไปตามหาพระไตรปิฎกเออนั่นมันคนละเรื่องกันตัดภาพมาในเมืองนะครับในเมืองเนี่ยมีการก่อการร้ายนะครับโดยการสังหารนายกไอหัวหน้ากลุ่มนะครับชื่อว่าโบก้านะแล้วลูกน้องของโบก้านะครับที่โดนจับได้เนี่ยก็เอาไปสอบสวนนะจนได้รู้นะครับว่าโบก้าเนี่ยแล้วก็พรรคพวกที่เหลือนะครับไปกบดานอยู่ในป่ากล้วยอยู่มาวันหนึ่งนะครับทีมทหารเนี่ยเขาก็รู้แล้วใช่ไหมว่าโจรพวกนี้อยู่ป่ากล้วยเขาก็เลยเอาเครื่องบินนะครับมาสำรวจดูแล้วโบก้านะครับก็เลยสั่งลูกน้องเนี่ยให้เอา อาร์ พี จี เนี่ยยิงเครื่องบินซะแต่ อาร์ พี จี เนี่ยก็แม่นๆนะยิงไปติดหวีกล้วยซะก่อนจากนั้นนะครับพวกทหารก็ได้ตามมาไล่ล่าพวกโจรนี้แล้วพวกโจรก็ได้ออกจากป่ากล้วยไปก็ตัดภาพมาหาแอนดูนะครับพระเอกของเรื่องรถของพระเอกเนี่ยมันได้เสียนะครับ แล้วพระเอกกับกลุ่มของเพื่อนพระเอกเนี่ยกำลังซ่อมรถอยู่ พระเอกมันต้องรีบซ่อมรถนะครับเพื่อจะไปรับสาวสวยมาช่วยพระเอกทำงานอีกคนหนึ่งพอซ่อมรถเสร็จอะไรเสร็จนะครับพระเอกมันก็จะขับรถชิวๆไปรับสาวมาทำงานนะแต่ก่อนจะไปถึงนะครับก็เล่นเอาพระเอกเนี่ยเหนื่อยเลยนะสุดท้ายนะครับพระเอกก็ได้มารับนางเอกกลับไปได้ด้วยดีแล้วในระหว่างทางนะครับที่กำลังขับรถอยู่รถมันก็ได้มาดับกลางน้ำแล้วเสื้อผ้าเนี่ยก็เปียกหมดพวกเขาก็เลยหยุดพักกลางตรงนั้นก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยหาทางกลับอีกทีหนึ่งในระหว่างที่ทั้งสองคนเปลี่ยนชุดอยู่นะครับมันก็มีหมูป่าจังไรตัวหนึ่งนะวิ่งมาไล่พระเอกพระเอกมันก็ยังเปลี่ยนชุดไม่เสร็จนะพระเอกมันก็วิ่งกลับมาหานางเอกนางเอกเนี่ยมันก็คิดว่าพระเอกเนี่ยจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับมันนะต่อมานะครับพระเอกเนี่ยเขาก็ได้มาเจอนิเชานะนิเชาเนี่ยก็เดินเข้ามาถามนะครับว่าฉันน่ะจะเอาของที่พระเจ้าส่งมาเนี่ยเอาไปคืนได้ที่ไหนพระเอกมันก็บอกไปนะครับว่ามันน่ะคือขวดโค้กก็เอาทิ้งตรงนี้ก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยแต่นิเชาก็ไม่เชื่อนะครับนิเชาก็ยังจะเดินเอาขวดโค้กไปคืนพระเจ้าอยู่ดีต่อมานะครับนางเอกเนี่ยก็ได้มาถึงหมู่บ้านที่เขามาแล้วเขาเนี่ยเป็นครูสอนหนังสือนะในขณะที่นางเอกกำลังสอนหนังสืออยู่นะครับพระเอกเนี่ยมันก็เข้ามานะแล้วมันเนี่ยจะเอารองเท้ามาคืนนะครับแต่พอมันเห็นสาวสวยเนี่ยหรือสาวที่มันชอบเนี่ยมันก็จะชอบเขินอายนะทำอะไรไม่ถูกซุ่มซ่ามไปหมดก็ตัดภาพมาหานิเชานะครับนิเชาเดินทางมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆจนมาเจอสัตว์ป่านะครับอยู่กันเป็นฝูงเลยนิเชาก็บอกว่าคืนนี้ฉันคงไม่อดตายแล้วจากนั้นนะครับนิเชาเนี่ยก็ไม่รอช้าเลยนะงัดวิชาล่าสัตว์ป่าของนิเชาออกมาใช้แล้วก็ยิงแพะนั้นไปหนึ่งตัวนะครับแต่แพะกลุ่มนั้นนะครับมันเป็นแพะเลี้ยงนะไอเด็กที่เลี้ยงแพะอยู่เนี่ยก็มาบอกว่าแกไปยิงมาทำไมแต่นิเชาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรครับนิเชายังบอกกับเด็กเลี้ยงแพะอีกว่าก่อไฟเร็วไอ้หำเรามากินแพะกันอร่อยแซบแซบไอเด็กเลี้ยงแพะเนี่ยมันก็รีบกลับไปที่หมู่บ้านนะครับเพื่อจะไปแจ้งตำรวจว่ามีคนเนี่ยมายิงแพะของมันพอตำรวจมาถึงนะครับตำรวจเนี่ยก็เอาแพะขึ้นบนรถนะเพื่อจะเอาไปเป็นของกลางแล้วก็บอกให้นิเชาเนี่ยขึ้นรถมากับเขาแต่นิเชาก็ไม่รู้อะไรนะครับนิเชาก็คิดว่าไอคนนี้เนี่ยมันมาเอาแพะของมันไปนิเชามันก็ยังจะเอายิงแพะตัวใหม่อีกนะแต่ตำรวจเนี่ยก็ได้ยิงสกัดไปที่ขาของนิเชานะครับแล้วนิเชาก็บอกว่าแมงอะไรกัดขากูวะตำรวจมันก็บอกกับนิเชานะว่ามันคือกระสุนปืนมามาโรงพักกับฉันแล้วนิเชาก็ได้ขึ้นศาลนะครับแล้วศาลเนี่ยก็สั่งจำคุกนิเชาไปสามเดือนนะพอพระเอกมันรู้ข่าวนะครับพระเอกมันก็ได้มาอธิบายให้กรมตำรวจเนี่ยฟังว่านิเชาเนี่ยเขาเป็นชนเผ่าพื้นเมืองเขาไม่รู้อะไรเลยก็ทำให้นิเชาเนี่ยได้เป็นอิสระนะครับต่อมานะครับไอ้โจรหัวโจกเนี่ยมันเนี่ยก็มาบุกที่โรงเรียนนะแล้วก็จับพวกเด็กแล้วก็นางเอกเป็นตัวประกันนะครับมันก็เจรจากับตำรวจนะให้ตำรวจเนี่ยเอาเสบียงเนี่ยไปทิ้งไว้ห่างจากนี่ประมาณสองกิโล เดี๋ยวฉันจะไปเก็บเอา แล้วโบก้านะครับก็ได้พาเด็กๆทั้งหมดนะครับเดินทางออกจากหมู่บ้านเพื่อจะไปเอาเสบียงนะแล้วมันก็ให้เด็กน้อยคนหนึ่งนะครับให้ไปดูต้นทางไว้ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นนะให้รีบวิ่งมาบอกฉันในขณะเดียวกันนะครับกลุ่มพระเอกแล้วก็นิเชาเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันนะพระเอกมันก็ได้พานิเชาเนี่ยมาตั้งแคมป์ดูสัตว์นะครับพอดูไปดูมาเนี่ยพระเอกมันก็เห็นกลุ่มคนนะเต็มเลยนะครับยืนกันเป็นวงกลมเว้นระยะห่างด้วยสงสัยกันโรคโควิดมั้งแล้วไอ้เด็กที่โบก้านะครับให้ไปดูต้นทางเนี่ยมันก็มาเจอกับกลุ่มพระเอกพอดีนะเด็กคนนี้ก็บอกกับกลุ่มพระเอกว่ามีโจรนะลักพาตัวพวกเรามาจับเด็กที่โรงเรียนมาพร้อมกับครูด้วยช่วยพวกหนูด้วยนะพระเอกมันก็เลยวางแผนนะครับมันเนี่ยให้นิเชาเนี่ยแต่งตัวเป็นเด็กหญิงคนนั้นนะเพื่อจะปลอมตัวเข้าไปในกลุ่มของโจรนะครับพอนิเชาเข้าไปในกลุ่มของตัวประกันนะครับนิเชาเนี่ยก็เอาเข็มปักยาสลบนะครับยิงไปที่ก้นคนร้ายนะจนพวกคนร้ายเนี่ยหลับกันหมดเลยนะแต่ก็มีอยู่สองคนนะครับที่มันไม่อยู่แถวนั้นมันเนี่ยแอบไปเล่นไพ่กันอยู่พอไอ้โจรสองคนที่เล่นไพ่กันอยู่มันเห็นนะครับมันเนี่ยก็ออกมาแล้วก็เอาปืนเนี่ยกระหน่ำยิงเลยนะแต่นางเอกเนี่ยก็เอาปืนยิงสู้นะครับแล้วก็ไม่ต้องถามนะครับว่านางเอกเอาปืนมาแต่ไหนมันก็ไปแย่งมาจากโจรที่มันหลับอยู่นั่นแหละแล้วสุดท้ายนะครับพระเอกก็ได้เข้ามาในบทบาทมาดพระเอกนะ
โอ้ยเปี้ยเปี้ยเปี้ยว้ายกูยานภูเขาหากินหัวมันก็จะ
แล้วก็มาช่วยตัวประกันทั้งหมดไว้อย่างปลอดภัยพอช่วยอะไรกันเสร็จนะครับนิเชาเนี่ยก็มาอำลากับพระเอกนะเขาเนี่ยจะไปตามหาพระไตรปิฎกต่อแล้วไม่ใช่นะเขาเนี่ยจะเอาขวดโค้กเนี่ยไปทิ้งต่อมาเนี่ยพระเอกเนี่ยเขาก็ชอบนางเอกเข้าอย่างจังเลยนะครับตามจีบนางเอกอยู่แบบนั้นแหละจีบกันไปจีบกันมานะครับสุดท้ายก็ได้เสียเป็นเมียผัวเรียบร้อยก็ตัดภาพมาหานิเชานะครับนิเชาก็เดินทางมาจนสุดขอบโลกของเขาแล้วสุดขอบโลกของเขาก็คือหน้าผานั่นเองเขาก็เลยเอาขวดโค้กเนี่ยครับโยนลงหน้าผาภารกิจของนิเชาก็ได้เสร็จสมบูรณ์นิเชาก็ได้เดินทางกลับมาที่หมู่บ้านแห่งของเขาแล้วนิเชาก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวของเขาในหมู่บ้านของเขาอย่างปกติ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง NNC Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ